ถ้าไม่เล่นสายพิษตู้ที่พระมาใหม่มีตัวไหนน่าใช้ไหมครับ ถ้าไม่เล่นตัวพิษเหรอ คือจะบอกว่าถ้าไม่เล่นทีมพิษอ่ะ คือไอ้สามตัวนี้มันเป็นทีมพิษหมดเลยเว้ย ทั้งไอเนี้ยแล้วก็ไอนี่ไอนี่ แต่ถ้าถามว่าเอาตัวไหนมาแก้พิษได้ก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้มันแก้พิษได้นะ ก็เลยมี top เซิร์ฟจีนเล่นเยอะเพราะว่าตัวนี้มันแก้ทีมพิษได้ มันสามารถ โดนพิษเบาลงอ่ะ สุ่มเลยแล้วกัน ไม่ต้องพูดภาคทำเพลงละ อ้วนพิษดีไหมครับ ดีครับผม
盖世龙蛇，天下
โอ้ย โอ้ย ขอเก๊กหล่อหน่อยละกันเอ้ย เอ้ยปวดหลังว่ะ เออนะ แบบขอยืดเส้นยืดสายหน่อยละกัน <laughs> ทีหนึ่งพอใช่ป่ะ นี่ไงทีหนึ่งแล้วเนี่ย นี่ได้แล้ว คุ้มแล้ว <laughs> คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว ยังไงครับเนี่ยทำไมพี่ได้ปีปีตรง เอ้าผมสุ่มได้ครับผมนี่ครับ สุ่ม rate up นะ ก็อีกสักทีไง อีกสักทีไปดิ อันไหนก็มาแล้วก็อีกสักทีไปเลยทำเพื่อคนดูอ่ะไง ทำเพื่อคนดู ทำเพื่อคนดูไง เห็นปะผลตอบแทนมันก็จะเป็นอย่างนี้ ทำเพื่อคนดูไง ทำเพื่อคนดูก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> ทำเพื่อคนดูก็จะเป็นอย่างนี้ไงเข้าใจปะคนนี้คือเหรอใช่ครับ เนี่ย ตกใจกันหมด GM GM คนดู ตกใจกันเบิร์ดสุ่มอีกสักที เอ้ย อะไรคุณ อะไรคุณ คุณจะมาป้ายยาผมไม่ได้หรอกนะ ผมเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยเชื่อใครเท่าไหร่ แต่ผมเชื่อตัวเองไง ผมเชื่อตัวเองยังไงล่ะ มาดินั่นแหละ สุ่มหมดตัว ปั๊บ มันมาแล้ว มันเริ่มกลิ่นมันมาแล้ว ทุกคน กลิ่นมันมาแล้ว <laughs> เรียบร้อย เกลือ <laughs> พอแล้ว พอแล้ว เก็บเพชรไว้บ้าง เก็บเพชรไว้บ้าง 700แล้วหมดเลยอ่ะ จริงเปล่า สุ่มจริงหรอ ขึ้นไปเปล่า สุ่มเลยครับพี่ ทำเพื่อ FC นี่ไง FC ไปอีก เก็บเพชรไว้บ้าง เก็บเพชรไว้บ้าง What the fuck? ทำเพื่อ FC ไปอีก ตัวเองไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ละ ผมได้ตัวปลาเป้าแล้ว อุ้ย ดวงดีไปเป้า
悠悠海棠。
ไป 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 มันมาได้ไงนะ เฮ้ย ผิดเลทเปล่า ผิดเลทเปล่า พี่กำลังลบคืออะไร พลังลบเหรอ อ๋อ พลังลบหรือเปล่าครับ ปรเมศคือหมายพลังลบหรือเปล่า FC ครับ FC ครับไปอีก คืออะไรอ่ะ คืออะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มัน อันนี้คือตัวอะไรเนี่ย ออสการ์ ออสการ์ ไม่ มันไม่มีนี่ มาได้ไง ไป หลงตู้เฉย หลงตู้เฉย ไป ไอ้นี่มันเหมือนมันจะไม่ได้ป่ะ ถ้าแบบเปิดมาอย่างงี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้แน่เลย
熔焰吐。
เกาหัวจริงๆผมหมดไปเยอะแล้วนะเว้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะเว้ยเฮ้ยมันมาที่ดีวะไม่ไหวแล้วนะเว้ยเฮ้ยก็มาดิ
บอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมัน
ก็มาดิ ก็มาดิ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 
ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลก
ถ้ามันจะไม่มาก็สุ่มแม่งไปดิแม่งไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะเว้ยไม่ต้องจุติต้องไม่ต้องจุติเทพไปแล้วไม่ต้องทำแม่งแล้วจุติเทพอะไรเนี่ยไม่ต้องทำแม่งแล้วไงไม่ต้องทำแล้วนั่นแหละ ความฝันไม่ต้องทำนั่นแหละ ไม่ต้องทำ
回眸，我家
เออมัน ไม่ใช่ดิเพื่อน มันไม่ใช่ดิ คือมัน โอ้ย ถ้าไม่ได้ก็อย่าเรียกว่า ND Channel เท่านั้นแหละก็ซุ่มต่อแม่งดิจนกว่าจะได้ไง ก็จัดดิ มืออะไรเลยอย่ามาเถียงครับท่านเมียผมมาดิ เฮ้ยใจเย็นลูก ลูกลูก SSR SSR ลูก เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ไม่
ที่หัวใจ ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no